สวัสดีครับนี่วันนี้นะครับมีสินค้าใหม่ออกใหม่เอี่ยมอ่องกล่องไฉไลนะครับ แวนการ์ดภาค D โอเวอร์เดรส ออกมาทั้งหมดครับตัวพร้อมเล่นนะครับ ห้ากล่องห้า nation นะครับนี่เลยนะครับนี่เป็นของ เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง ในชุดนี้นะครับเขาจะใช้คำว่า เอส ดี นะครับ ก็ Starter อ่าเขาเขียนว่าไทเอาไทเดนอ่า เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับมีหนึ่งเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้านี่เบอร์หนึ่งก็เป็น Dragon Empire นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวในคลิปนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะเราดูคร่าวๆสองนี่สองจะเป็น Dark State นี่อย่างเท่นะครับ โอ้ต่อไปก็เป็นศูนย์สาม ศูนย์สามเป็น Kettle Sanctuary นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ดูในคลิปต่อๆไปนะครับนะ
ข้างในมีแบบว่ามีหลายสี
ต่อไปศูนย์สี่เป็น Stoikia
เอาลองดูเลยราคาไม่ใช่หาย
อวย <laughs> อวยนิดนึงแล้วก็ศูนย์ห้าเป็น Brancate นะครับออกมาห้าสีห้า nation นะครับเดี๋ยวจะ
มันเป็นแนวนอนนะผมผมเคยเห็น
เราลงรายละเอียดตรงนี้เรานี้ คุยเรื่องของออกใหม่ออกมาเพียบเลยนะครับนอกจากห้าตัวห้าสีนี้ห้าตัวแล้วนี่ playmat นะครับ สามลายนะครับลายแรกเป็นของ Dragon Empire นะครับ playmat รุ่นใหม่นะครับบอกเลยว่าทำดีมากๆนะครับ เนื้อเนื้อสวยมาก มีถ้าดูดีๆน่าจะมีความนี้ครับสะท้อนแสงโอ้โหเป็นประกายเลยเป็นเม็ดๆเลยนี่ สวยมากนะครับ
ไม่พี่พงศ์สดไม่ใช่พี่พงศ์ไม่สดได้
ราคาเดิมนะครับสามร้อยบาทนะครับ นี่ต่อไปเป็นของ
แต่ใส่ได้หลายเทคนิค
Dark State
จะโดนขโมยพวกของเลย
นี่ราคาเดิม
แล้วจะใส่ท่าไหนวะ เอาล่ะ
สวยมากมีมีลายมีลายของ
หงายขึ้นเหรอหงายหงายหงายการ์ดนี่เหรอ
เขาเรียกว่านะธงธง ธง nation
หงายขึ้นนี่เหรอ หงายการ์ด
นี่แล้วก็ Kettle Sanctuary
เสียงอะไรวะ
สวยงามมากนะครับไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โหตรงสีดำเป็นประกายเลยนะสะท้อนวิบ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 อ่าแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับตัวแพ็กเกจนะของกล่องไอ้ของ playmat เขาจะมาเป็นกล่องนี้เลย นี่เก็บ ใครไม่มีกล่องใส่ playmat กระบอกใส่ playmat นี่นะครับ ออกมาสภาพนี้เลยนะครับของดีครับต้องบอกต่อนะครับอ่ะ เราจะรีวิวการ์ดนี่นะมาคุยกันเรื่อง
สีอยู่
นี่อ่ะ
ตรงนี้ ตั้งตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามาดูกันว่า Dragon Empire เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง ครับมีอะไรบ้างอ่าลืมบอกครับกล่องละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น เป็นไงล่ะ
แต่นี้เรียกแบบตีเลย
ราคาถูก ของดีราคาถูกนะครับอ่ามารีวิวกันดีกว่าหลังจากเราแกะแวบเรียบร้อยนะครับนี่ ในตัวกล่องเขาก็จะให้สนามมาให้ และคู่มือเป็นชิ้นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา นี่พอกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นของแวนดีนะครับนี่มี ไลเด็ก เลยสแลปกระดาษนะครับ
ตอนผมไม่อยู่มีใครพูดถึง
สวยมาก แล้วก็มีคู่มือ
ที่ฝั่งนู้นบ้างไหมวันนี้ไลฟ์ที่นี่นี่ตั้งไลฟ์ตรงนี้เลย
นี่แถมมาเป็นคู่มือนะครับ อ่ะก็ไปอ่านกันได้นะครับสำหรับใครที่หัดเล่นหรือว่าอยาก
อยู่สองอันคู่กันเลย วันนี้ก็ไม่ว่าไม่ว่าเลย
รู้รายละเอียดการเล่นนะครับ คนที่เล่นแล้วก็อ่านได้เพื่อความชัวร์นะครับอ่ะ
ลุงว่าเล่นอยู่มีคนหยิบกล่องแล้ววิ่งหนี
ทีนี้เรามาดูการ์ดในกล่องดีกว่า
ไม่รู้วิ่งหนีเราไม่ค่อยหยิบมันก็ไม่เห็น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแกะออกมาแล้วนี่ นี่เลยนะครับ เริ่มด้วยที่ตัวหน้ากล่องนะครับ มังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนวาน่า นี่ ตัวนี้ก็มี skill ใหม่นะครับเขาเรียกว่า Persona Light นะครับ ลา Persona Light นี่
แล้วกูจะวายวิว
เป็น skill ใหม่ของภาค D
กูได้ยินเสียงกู
ตัวนี้จะให้มาสี่ใบนะครับเนวาน่า
ใช่
เป็นฟอยล์หนึ่งใบตัวหน้ากล่อง
คนที่ตามเลย
อ่าดู skill สักหน่อย
กล่องหล่นแล้วเรียบร้อย
อ่า
ทำไมร่วง
skill แรกนะครับ act ช่องแวนการ์ดครับ once per turn ครับ ทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ
หล่น limited อะ
เลือกการ์ดเกรดศูนย์จาก drop zone คุณหนึ่งใบ
กล่องใส่
call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard
กล่องใส่หนังสือยี่สิบแปดเล่มอะ
แล้วก็ skill สอง auto vanguard เมื่อ unit โจมตี ค่า cost คือ counter blast หนึ่ง unit นี้และ unit ที่มีความสามารถ โอเวอร์เดรสทั้งหมดของคุณ
แล้วเสียไม่ได้หล่นอันเดียวแล้ว
power บวกหมื่นจบ turn โอ้
สี่ห้ากล่อง
ปั๊มพลังไปได้
ถ้ายี่สิบใช่ปะล่ะ
อ่า ให้มาสี่ใบ
สองพันเนี่ยมีการทำอยู่ที่ประจำ
ก็นิดนึง แล้วก็ต่อไปเป็นเกรดสองเป็น อ่าใช่ ของแวนดีนี่เขาจะมี ride deck ให้นะครับ นี่ก็เป็น ride line ของ ตัว เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง ให้มาสี่ใบนะครับ เกรดสอง มิโกะแห่งเปลวเพลิงเรยุ เมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับโดยมังกรศักดิ์สิทธิ์ วงแหวนสวรรค์เนวาน่าก็คือตัวเมื่อกี้นั่นเองนะครับ soul blast หนึ่งค้นหาเวลิน่าจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ และสับกองการ์ดคุณ แล้วก็ skill สองครับ call ช่องวันเหลี่ยมในระหว่างการที่ต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีเขาบวกสองพัน อ่า ride line ตัวเกรดสอง ก็ต่อไป ride line เกรดหนึ่ง มิโกะแห่งเปลวเพลิงลีโนะเมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับโดยมิโกะแห่งเปลวเพลิงเรยุค้นหาทิกสตาร์จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดเป็นลง rear guard และสับกองการ์ดคุณ skill สองนะครับ call ช่องวันและเรียระหว่างการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีได้ power บวกสองพัน แล้วก็ต่อไป ride line เกียร์ศูนย์ ไข่ซันไลท์เอกรู้สึกเลยครับ ถ้าเริ่มทีหลังจั่วหนึ่ง นี่ของแวนดีนะครับจะ บอกเลยนะครับ นี่ถ้าเริ่มทีหลังจั่วหนึ่ง อ่า เออ เมื่อกี้ลืมอธิบายเรื่อง Persona Light เดี๋ยวนะอ่าอ่า Persona เมื่อมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเวลากับ Persona
พอพอต้องเป็นตัวเดียวกันชื่อเดียวกันไลท์ทับ
อ่า สมมุติ
ใช่
ตัวนี้ยืนแวนอยู่โป๊ะ
อ่า
แล้ว ride ทับตัวเอง
ปุ้ง
เราได้
ตัวหนึ่งก่อนเลยอย่างแรกไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็แถวหน้าเราทั้งเธอเนี่ยจะบวกหมื่นหนึ่ง
เราได้จั่ว โอ้โห เอาแล้วแถวหน้า turn บวก
ใช่แล้ว
คือมันเดี๋ยวนะ มันสั่ง ถ้าเกิดมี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 มอนยืนอยู่
น่ะ
เอ้ย สมมติช่องนี้มีมอนยืนอยู่
อ่า
ได้พลังใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าเกิดช่องนี้ไม่มียืนอยู่ สมมติว่าคือมันเราลงเราลงมาทีหลังก็ได้พลังหรือเปล่า
ลงอ่าก็ก็ได้พลังก็ได้พลัง
อ่าลงทีหลังก็ได้พลัง
ลงตอนไหนก็ได้พลัง
โอ้โห ของดีครับ อ่ะ นี่คือโคโซนาไลท์นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวดู skill ตัวนี้หน่อยนะครับ เป็นเกียร์สาม ตัวนี้ให้มาสามใบนะครับ มังกรพลัง
บอกพวกนี้ทำไม่ได้เด็กไอ้สามไว้ก่อน
มังกรไม่ให้พลังนี่มังกรเพลิง
ไอ้สามไว้ก่อนนะ
เพลิงผ่าฟัน Infernal Sword ระหว่างที่ unit โจมตี บวกสองพันอ่า ให้มาสามใบ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ อันนี้สองไม่ใช่ ride หรอ ต่อไปก็เป็นนี่ครับ ตัวเล่น ตัวเก่งนะครับ เวลีน่านะครับ มีความสามารถ Trick Star นะครับ Trick Star ที่เขาบอกว่าสามารถลงสนามโดยการวางทับลงบน unit ที่ถูกกำหนด แทนการ normal call ลง rear guard ได้ แล้วก็ skill สอง auto rear guard เมื่อ unit อยู่ในสภาพ overdress
ไปลงก่อนไม่
โจมตี vanguard unit ได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้นั้น
แต่ไม่ไกยอมไม่สามไว้
จากนั้น soul blast สองเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire อ่า นี่มีความสามารถ retire สมกับเป็นดราก้อนเอมไพร์นะครับ แล้วก็ต่อไปเกรดหนึ่ง อ่านี่วานิลาครับมังกร ไอคีบอลเลอร์ วานิลาเกรดหนึ่ง ไปเป็น
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ของนี้ให้มาสามใบวานิลาเกรดหนึ่งให้มาสามใบ แล้วก็ พี จี เกรดหนึ่งนะครับ พี จี อ่าตัว พี จี คืออะไร คือ การ์ดอะไรอ่าที่เขาสามารถพิทักษ์ใช้เวลาป้องกันเขาบอกว่ามือนี้เข้าสู่ช่อง guardian ของคุณทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบและ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ อ่า ให้มาสี่ใบนะครับ โอ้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  ตัวสำคัญเรา กระจายนะนี่ Trick Star นี่ ตัวนี้เป็นเกรดศูนย์นะครับ ตัวหลักอีกตัวหนึ่งของ deck นี้นะครับ unit นี้จะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของการคู่แข่งใน skill นี้นะครับ แล้วก็ Trick Star เอาไว้เล่น โอเวอร์เดส กับเวลีน่า ให้มาสี่ใบนะครับ
มันช้าต้นเกมไปหมด
ต่อไปเป็นนี่ครับ โอเวอร์ทริกเกอร์ ราชาพูดความมุ่งมั่นออบาเรียนี่ โอเวอร์ทริกเกอร์ ครับเขาบอกเลยสามารถใส่ โอเวอร์ทริกเกอร์ ได้เพียงหนึ่งใบในกองการ์ด เมื่อออกผล trigger ให้นำการ์ดเป็นนั้นออกจากเกม จั่วหนึ่ง และเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ power บวกร้อยล้านจนจบ turn ถ้าออกผลด้วยการได้เช็คความสามารถเพิ่มเติมในทำงานความสามารถเพิ่มเติมคือด้านล่างนะครับ ความเพิ่มเติมคือเลือก unit ของคุณหนึ่งใบหนึ่งร้อยล้านจนจบ turn นั่นแหละ อ๋อ นี่นี่ยังยังเป็นของ
ไม่ได้จัดของเลยใช่ป่ะพี่ช้าง
นี่ยังเป็น Elemental อยู่ยังไม่ใช่ over ของ ของ Nation นะครับนี่ ก็มีความสามารถเท่านี้ก่อนแต่ ออกร้อยล้านนี่ก็ ถ้าไม่มี ใครจะกันอยู่เนี่ย อ่ะดู trigger ต่อนะครับต่อไปก็เป็น Critical Trigger
อ่า
อ่าบอกว่าเมื่อถูกแสดงด้วยการ์ด trigger อ๋อมีอธิบายด้วย เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ cri บวกหนึ่งจะจบ turn แล้วเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ บวกหมื่นจะจบ turn Critical สี่ใบ ต่อไปเป็น draw trigger draw trigger คือ เมื่อถูกแสดงได้ผล trigger ได้จั่วหนึ่งใบแล้วก็เลือก unit หนึ่งใบบวกหมื่นให้มาสี่ใบนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น
สาม
front trigger ให้มาสามใบนะเพราะว่าถูก trigger จะใส่ใน deck ได้สิบหกก็ แทนที่โดยเจ้าโอเวอร์ไปแล้ว อ่าเมื่อถูกแสดงผลแถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่นจบ turn front trigger
เกี่ยวอย่างเดียว
ก็ต่อไปเป็น heal trigger
การเกมไปต่อไปต้นเกมแล้ว
อ่าให้มาสี่ใบครับน่ารักสวยเชียว ขออนุญาตวางแทรกขึ้นไปแล้วกัน แล้วก็ อันนี้เป็น Sunburst Evolution เป็น Order นะครับ หนึ่ง Normal Order เขาบอกว่า counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบอยู่ในนั้นบวกห้าพันจนจบ turn และ แล้วก็บอกด้วยว่าเลือกเวลีน่าจาก drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือนี่เอาไว้ ไว้วนเวลีน่ามาเล่นได้
แปดแปด
อ่า แล้วก็ถ้าไม่พอนะครับสำหรับ กล่อง เอส ดี นะครับเขาก็จะให้การ์ดสุ่มหลังกล่องมาหนึ่งใบนะครับโดยเราได้ทำการระเบิดตั้นไปแล้วก็จะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมีทั้งหมดนี่
อ่า
จะสุ่มได้หนึ่ง หนึ่งใบจากหกแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราบอกเห็นแล้วนะเป็นเป็น star นะครับ แล้วก็ เวลีน่า ฮิลฟอยแล้วก็ คีฟอยทีนี้เรามาดูสองตัวที่ไม่อยู่ในกล่องนะครับ ตัวแรกเลยก็คือมังกรกิลหัมฮังเกอร์สลัด คอนช่อง rear guard ใน turn คุณนี้ power บวก ห้าพัน ถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหน้าอยู่ unit นี้ไม่สามารถโจมตี vanguard ได้ อ่า แล้วก็ตัวที่สอง ที่ก็แห่งเปลเพลิงมิลินนะครับ เมื่ออยู่นี้อ่าเมื่อ unit ของคุณที่มีความสามารถ โอเวอร์เดสโจมตีนำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก unit ของคุณที่มีความสามารถโอเวอร์เดสหนึ่งใบอยู่นั้นและ power บวก ห้าพัน จนจบ turn อ่าสองตัวนี้ก็จะไม่มีอยู่ในกล่องเป็นสองกล่องเท่านั้นนะครับ อ่าก็ ผ่านไปแล้วสำหรับนี่เลย ภาค D นะครับ D V T D ขีด S D ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าของ Dragon Empire อ่าใครใครที่ชื่นชอบก็นี่เลยนะครับ Dragon Empire นะฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวที่ต่อไปเราก็จะไปรีวิว นี่เลย เรียงลำดับไปเลยครับ เอ ดี ศูนย์สอง ของ Dark State อ่ะ สำหรับคลิปนี้อ่าเดี๋ยวก็ลากันไปก่อนนะครับไปพบกันต่อคลิปหน้า ฝากไว้ด้วยนะครับผม
อะไรนะ